ก็คือวันนี้มานาแล้วตอนนี้ถึงนาแล้วนะคะทุกคนจะมาเจอน้องนีนะคะ มาเลี้ยงน้องควาย อันนี้นายฮ้อยตัวน้อยนะคะ มาหาน้องนีเนาะนายฮ้อยนีนะคะพาทุกคนมาเที่ยวเล่นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะตอนนี้บรรยากาศก็โอ้ยประมาณกี่โมงเนาะตอนนี้ ประมาณจะจะบ่ายโมงแล้ว สักพักหนึ่งน้องนีก็น่าจะพาน้องควายไปอาบน้ำไปเล่นน้ำแล้วก็ไปกินน้ำมาทุกคนน้องนีออกมาตั้งแต่กี่โมงแล้วลูกนี่
ออกมาเก้าโมง
เก้าโมงออกมาถึงนี่เก้าโมงเหรอลูก
ก็ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้น
อืม อันนี้เขาท้องอยู่ใช่ไหมพี่ทองเหลืองนี่ สองสองเดือนได้หรือยังสองสองสามเดือนแล้วเนาะ อืม อันนี้น้องควายตอนนี้นะคะ ที่ป้าสอนขี่ที่อยู่ในคลิปนะทุกคนนี่ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดโฆษณานะคะ ทุกคนอันนี้เรามาเที่ยวเล่นกันเฮฮาปาร์ตี้พูดสนุกกันในไลฟ์สั้นๆ ที่ป้าสอนพามาเนาะก็คือนี่คือในฮอยตัวน้อยนะคะ ที่ป้าสอนลงคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูเนาะน่ารักมากเลยเนี่ยป้าสอนก็ชอบมาเล่นกับอ่าน้องนีเนาะอันนี้ฝูงนี้วันนี้ฝูงนี้มากี่ตัวน้องนีสิบห้าหรือสิบเจ็ดลูก
ก็ถ้ารวม ของพี่ด้วยก็สิบห้า
สิบห้าตัววันนี้ใช่ไหมช่วยกันเลี้ยงสามคนเนาะ
ก็ย่าก็มาด้วย
อ๋อย่ามาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมาใช่ไหมลูกอ๋อโอเค อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะอุ้ยน้องควายน้อยอันอันนี้อันนี้เจ้าตัวเล็กสุดใช่ไหมลูก ใช่ไหม สองเดือนอายุสองเดือนใช่ไหม เจ๊เอ๋ ทองคำทองคำไหมทองคำทองแท่ง
ห้องค่ะ
ทองคำทองคำ ทองคำหาป้าสอนเลยมานี่เลยเร็ว กินหยังกินเป็นละบ่หยานั่นฮะ ฮะกินเป็นละบ่เป็นจังได คือเห็ดหนาตะมุตะมีแท้ หืม ไหนอีเมอีเมอยู่สายเนี่ยแม่ทองคำอยู่สายเนี่ยอยู่นู่นเนาะ อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆเนาะนี่เนาะ เออ กินอย่างลูกหลานทองคำนะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วสวัสดีพี่ๆหน่อยนี่มาให้กำลังใจเยอะเลยนี่ ครับผมสวัสดีครับผมมาทำหน้าทำหน้าตะมุตะมีจ้ะ วันนี้ได้แม่ให้กินนมหรือยังหนูฮะ คุณแม่ให้กินนมหรือยัง โอ้ยมากินหญ้ามากินน้ำอยู่ทุ่งนานี่นะคะ ทุกคนป้าสอนก็เลยได้มาเจอทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละครั้งก็ได้มาเจอเขานะคะตอนนี้ก็นี่เลยให้ดูบรรยากาศ สดๆเลยนะคะพัน มาเลี้ยงควายด้วยกันเนาะ เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัวพี่ชายสวัสดีค่ะ ที เอ็ม ซี สวัสดีค่ะพี่เจอีสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามากำลังใจนะคะ อันนี้มาไลฟ์พูดคุยเล่นๆเนาะไม่ต้องเปิดโฆษณานะทุกคนให้เพื่อนๆพี่เข้ามาเห็นภาพบรรยากาศสดๆน่ารักธรรมชาติบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่งแบบสไตล์ประสอนซ้อนพักมากเลาะนะ มาเล่นก็อัน หนองทองคำนะคะทุกคนอันนี้งูหิงน้องควายเรือนแสนนะทุกคนขายได้สูงสุดเจ็ดหมื่นนะคะทุกคนอันนี้คืออายุประมาณเข้าสองเดือนค่ะ น้องอายุสองเดือนนะคะตอนนี้ แม่ของน้องก็นู่นเลยกินหญ้าอยู่ไกลๆนะทุกคนอันนี้ก็จะมีแต่ครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนะคะฝูงนี้มาสิประมาณสิบห้าตัวแล้วก็มีแม่แปดตัวที่กำลังตั้งท้องอยู่เนาะทุกคนโอ้อันนี้เงินล้านเงินแสนนะคะอยู่ตรงหน้าเราเลยนี่ เจ้าของน้องควายนี่ค่ะ น้องนีนะคะ นายฮ้อยนะคะนายฮ้อยน้อยนะคะ เจ้าของน้องควายฝูงนี้นะคะทุกคน ก็ คุณปู่คุณย่าเนาะแล้วก็คุณพ่อมีฝูงควายตอนนี้ได้ เลี้ยงเอาไว้ แล้วก็น้องนีก็จะเป็นผู้สืบทอดทายาทต่อนะคะ เป็นน้องนายฮ้อยน้อยตัวน้อยนะคะ ที่จะช่วยดูแลครอบครัวอนาคตต่อไปนี่คือแบบว่า คือชื่นชมในความน่ารักของน้องค่ะ น้องจะ มา ช่วยคุณย่าเลี้ยงควายนะคะ ฝูงนี้สิบห้าถึงสิบเจ็ดตัว แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวเล่น อื่นๆเหมือนเด็กทั่วไปเนาะก็มีความรักความผูกพัน แล้วก็นี่คือพี่ทองเหลืองนะคะ ตอนนี้ที่ป้าสอนขี่คือทองเหลือง ทองเหลืองนี่จะขี่ขี่ได้ตัวเดียวนะคะ แต่ตัวอื่นเขาไม่ขี่ ทองเหลืองนี่มีอายุยี่สิบสองปีค่ะทุกคน อายุยาวนานแล้วก็อยู่ครอบครัวนี้นานมานานมากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่เจ้าของก็บอกไว้ว่านี่คือ พี่ทองเหลืองอายุเยอะที่สุดแล้วก็เป็นจ่าฝูงของฝูงนี้ด้วย แล้วก็ใจดีที่สุดนะคะ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขี่ได้ไม่ดุไม่ไม่ร้ายไม่ <laughs> ไม่เกเรสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน จ๊าเอ๋ไปไหนลูก จะไปไหนคะจะมายิ้มใส่กล้องทำไมล่ะ <coughs> ทองคำ ทองคำยิ้มใส่กล้องเห็นยัง สวัสดีพี่ๆทุกเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าสอนนะคะ ตอนนี้ก็คือนานๆที่จะได้ไลฟ์สดบ้านหลังนี้นะคะ มามามาเลยมายิ้มใส่กล้องทำไมล่ะลูก หิวนมหรือยังอีเมลมาอยู่เนี่ย เนี่ย บอกหิวนมคุณแหลบลิ้นล่ะให้เป็นจังไหนหิวนมตี <laughs> ป้าสอนมามีนมไม่กินเด้ <laughs> เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนม <laughs> บ่ต้องมาจมนมข่อยบ่มี <laughs> ป้าสอนร้องเพลงให้ฟังจะมายิ้มอีก <laughs> เป็นยังไงล่ะเฮ้อเราน่ะเป็นยังไง อยู่กับพี่นีไปนานๆนะ ไม่ต้องไปเกเรที่ไหนนะลูก งูเฮงเขาน่ารักมากเลยนะคน คือเขามีถุงเท้าค่ะทุกคนเนี่ยป้าสอนก็มีถุงเท้า แล้วก็หมูเฮงเขาสวยมาก เป็นเหมือนกับควายแคระนะคะทุกคน หิวน้ำ หิวน้ำใช่ไหมลูก เพราะบรรยากาศช่วงนี้ก็บ่ายจะจะบ่ายโมงแล้วเที่ยงครึ่งแล้วทุกคน เกือบจะบ่ายโมงเนาะ ก็มีส่วนเขาก็ออกมาตั้งแต่เก้าโมงเช้ายังไม่ได้กินน้ำเลยสักพักหนึ่ง น้องนีก็จะพาฝูงนี้ทั้งหมดสิบห้าตัวค่ะ เดินทางไปประมาณสัก เอ่อร้อยสองร้อยเมตรมั้งคะ หนูไม่แน่ใจว่าไกลไหม พาไปกินน้ำอยู่ที่คลองสาธารณะเนาะ มันจะมีน้ำอยู่โซนใกล้ๆถนนใหญ่ จะพาไปลงคลองน้ำ ก็นี่เขาก็จะเอ่อค่อนข้างที่จะกินนมมากกว่ากินหญ้านะเจ้าตัวเล็กเนี่ย แต่ว่าแม่เขาจะให้กินเป็นบางเวลานะคะ เขาจะไม่กินพร่ำเพรื่อเห็น เห็นเจ้าของเขาเขาบอกมาอย่างนั้นเนาะ อันนี้คือตัวน้อยที่สุดนะคะ คือเด็กที่สุดในฝูงเลย อายุประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนตอนนี้ นี่คือโหงวเฮ้งเจ้าน้องน้องเล็กของเขานะ ฝูงนี้มีทั้งหมด ฝูงนี้มีทั้งหมดประมาณสิบ สิบเจ็ดตัวจริงๆเนาะ บางก็บางทีก็ออกมาไม่ได้ด้วย ก็มีอ่าอยู่ทางบ้านด้วยออกมาแบบดูแลควบคุมไม่ไหวเยอะเกินไปเนาะ ทองคำ มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกมาสวัสดีเจอีทพี่ทีเอ็มซีหน่อยสวัสดีพี่ชายมามาสวัสดีพี่ๆหน่อยเร็ว ว่ายังไงว่ายังไง หนูมาเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศ อากาศเย็นดีสบายใจดีไหมโอ้วันนี้ลมเย็นค่ะสังเกตสังเกตเขาลมเวลาหนูพูดเขาจะฟังนะทุกคนเขาจะฟังเนาะดูดูดูหูเขา <laughs> ใช่ไหมเออมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีและน่ารักนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้ ป้าสอนก็จะมานั่งนั่งเล่นอยู่ค่ะตอนนี้ สักพักหนึ่งเขาก็จะไปแล้วค่ะทุกคนสักพักหนึ่งเขาก็จะไป กินน้ำละ นู่นพี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เดินต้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 นมาเป็นตะยานเลย <laughs> พี่นีอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าอะไรนี่อันนี้ผู้ชายแน่ๆเลยนี่ ไหนเจ้าเอเป็นยังไงลูกเป็นยังไงหืม หืม เป็นยังไงใครว่าวันนี้ใครว่าหนู หืม ไปหาอีเมบอกเมไปใส่ เมไม่อยู่ร่มนี้แล้วเมอยู่อยู่ร่มใหม่หน่อยไปไปไป ไปแล้วค่ะไปละ ไปหาแม่เพิ่น น่าจะได้เวลาหิวนมหิวน้ำ อันไม่แน่ใจว่านั่นอีเมเพิ่นหรือเปล่า น่ะร้องหาแม่ละหิวนม หาร้องหาแม่น่าจะหิวนมแม่แม่ละเนอะเดินไปเดิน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 แล้วทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะวิถีชีวิต ชาวอีสานบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ เอออันนี้ป้าสอนก็ค่อนข้างที่จะหลงไหลวิถีชีวิตแบบนี้เพราะว่าคลุกคลีมาตั้งแต่เด็ก ก็บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้สัมผัสนานแล้วค่ะตอนเด็กนี่คือนี่คือชีวิตภาพที่เกิดขึ้นตอนเด็กๆของป้าสอนแต่ตอนเด็กป้าสอนมันเลี้ยงไม่ฝูงใหญ่ขนาดนี้ประมาณ ห้าหกตัวอุ้ยห้าหกตัวนี่ก็เหนื่อยแล้วพี่น้อง เพราะว่า <laughs> อันนั้นแม่เข้าไหมนี่ ไม่ใช่เพื่อนเฉยๆใช่ไหม เพื่อนจะขี่หลัง เพื่อนไอ้ตัวเล็กมันจะขี่หลังพี่เขานะ ลองหาแม่แล้วแม่อยู่ไกลมากเลยแม่ไปให้กินนมแม่อยู่นู่นบ่ นี่อย่าทำน้องอย่าทำน้องพี่ทองคำพี่ทองคำไปหาแม่ไปไปกินนม <laughs> ช่วงนี้ก็อู้ยบรรยากาศบ้านเรา พอพ้นช่วงจะเป็น หน้าแล้งหน้าร้อนหน้าฝนเข้าไปแล้วก็บรรยากาศค่อนแห้งๆนะคะทุกคน ตอนนี้วัวควายก็ยังอิ่มน้ำสำราญกับหญ้าที่เกิดใหม่ๆจากฟางข้าวจากซังข้าวอยู่ยังมีความสมบูรณ์อยู่ ก็ ทุ่งนี้ก็จะเป็นทุ่งที่สมบูรณ์มากๆ เขาก็จะมา เขาจะมาตลอดนะคะ ตรงนี้เขาจะมากินหญ้ามา อยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะทุกคนแล้วก็เออดีเนาะคือมีควายมีวัวมากินหญ้าในทุกท้องนาเรานี่ดีเนาะป้าสอนว่าดี คือเขามาขี้ให้มูลให้อะไรไว้ด้วยนะทุกคน ตัวนี้ก็ ร้อนมากเลยก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจป้าสอนเนาะเดี๋ยวป้าสอนลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะไลฟ์ได้ไม่นานหรอกเพราะนี่ก็คือโทรศัพท์ร้อนมากแล้วก็เปรี้ยงเปรี้ยงมากตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศจริงป้าสอนอยู่ในร่มโอ้โหเย็นสบายแฮงร่มก็ค่อยมาอ่อนๆนะพี่น้องอุ้ยดอกมะม่วงต้นนี้ ดกมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าสอนเด้อค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่เพื่อนพี่ทุกคนนะ น้องเบียร์เบียร์สวัสดีจ้า เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะ